สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ชื่อว่า Phoneum นะครับ พอโหลดแอปมานะครับ ก็เปิดเปิดแอปมาก็จะเป็นหน้าต่างแรกนะครับผม ก็เขาให้ sign in เข้า สอง แบบก็คือ sign in โดย Google กับ sign in โดยใช้ Facebook นะครับ ใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ก็ก็กดไปเลยนะครับผม พอกดเข้ามาก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆก็เลื่อนก็ได้ครับ เลื่อนไปทางขวานะครับเอ้ยเลื่อนไปทางซ้ายเดี๋ยวจะกดลูกศรก็ได้นะครับ ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเหรียญครับ กดไปเลยหน้าสุดท้ายครับ หน้าสุดท้ายก็จะมีคำว่า done นะครับ กดคำว่า done นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆใส่รหัส referral ของผมนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้มันมี เจ็ดร้อย ข้างบนมี เจ็ดร้อยสิบสี่ เนื่องจากว่าผมได้ขุดมาประมาณเกือบครึ่งเดือนแล้วแหละ มันก็เลยมีคะแนนเหรียญให้นะครับ ก็โซนข้างบนครับ ก็มีตั้งแต่ PHT Balance คือจำนวนที่เราทำการขุด แล้วก็มีบอกว่าเออได้เท่าไหร่ด้วย จี ยู เอส ใช่ไหมครับ ถัดมาก็เป็น วี ไอ พี ก็คือถ้าเราคลิกไปตรง วี ไอ พี มันจะมีเร้งนะครับว่าคูณสองคูณห้าคูณเท่าไหร่ กดตัวเลขคูณสองนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเออต้องเสียตังค์เท่าไหร่ เพิ่มแพ็กเกจให้มันแบบขุดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งของเราตัวนี้ครับ earning ตัวนี้ครับ earning multiply ตัวนี้ก็คือ เราแค่ หนึ่ง เอ็กซ์ เท่านั้นเองครับในการขุด ถัดมาก็ข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็น Snake พี เอช PHT ก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับนำเหรียญ PHT เข้ามาฝากในในแอป โอนเข้ามาในในใน Account เราครับ ก็เหมือนลักษณะเหมือนกับจะมีดอกเบี้ย เอ็น PHT ก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบไปแอปอื่นที่เขาแอปแอปเล่นเกมที่เขาจ่ายเป็น PHT ครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ก็บอกว่าเออ invitation เนี่ยโค้ดก็คือเป็นลิงก์ที่ว่าจะเอาไปให้แนะนำเพื่อนสมัคร เพื่อนๆที่เอาเอาไอ้โค้ดของผมเนี่ยไปสมัคร เพื่อนๆก็จะได้เหรียญนะครับ สองร้อยครับ PHT เลยนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลยเป็นโบนัส จะมีเหรียญ สี่ร้อยเก้าจุดหกสาม PHT ตรงนี้เป็นสีเขียวครับ เป็นแถบสีเขียวข้างล่าง ตอนนี้ก็เหรียญที่ขุด ขุดได้มาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ไปอยู่ข้างบน รอเวลาให้ครบ ให้หยุด ให้หมด ให้มันเป็นศูนย์นะครับ พอเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะมีข้อความว่าเคลม กดเคลมปุ๊บ ตรงเนี้ย เหรียญ เหรียญที่อยู่ตรงสีเขียวมันจะเลื่อนไปบวกกับ เจ็ดร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสอง แล้วมันก็จะทำการขุดใหม่ ส่วน Exchange PHT ก็มันจะลิงก์ไปที่เว็บที่ทำการซื้อขายเหรียญตัวนี้ครับ เหรียญตัวนี้มีการซื้อขายจริงครับ เป็นแอปไม่เป็นเว็บที่ชื่อว่าอะไรครับ โปรบิท สองสามเว็บเหมือนกันแหละ ซื้อขายเหรียญตัวนี้ครับ เอิร์นตัวนี้ ถัดมาก็เป็นลูกศรตรงกลางนะครับผม ก็เป็น history นะครับผม เกี่ยวกับการโอนเหรียญครับ การถอนเหรียญนะครับ ถัดมาก็เป็นตรงแท่ง ก็เป็นกราฟนะครับ บอกราคาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ถัดมาสามขีดนะครับ ก็บอกรายละเอียดครบหมดเลยนะครับ Deposit PHT มา Migrate โอน PHT ลักษณะเหมือนแบบส่งอะไรไปให้เขานี่แหละ ส่งไปทางอีเมลอะเหมือนกับถามอะไรประมาณนี้ แล้วก็ Snake PHT ก็คือการลงทุนนั่นเองตัวนี้ ที่ว่ามีเป็นดอกเบี้ย Introduction ตรงนี้ก็ ก็เขาก็จะพูดถึงว่าเออเกี่ยวกับเหรียญตัวนี้ ประวัติอะไรประมาณนี้ เออ Earning Multiply ตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับการลงทุนนะครับไม่เกี่ยวกับซื้อแพ็กเกจ Invest ตัวนี้ก็การแนะนำเพื่อนโค้ด Referral นะครับ Calculator ตัวนี้ก็เหมือนบอกคำนวณนะครับ ว่าถ้าเราจะซื้อเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เติม อ่า ตอนนี้คือ หนึ่งร้อยดอลลาร์ เราจะได้เหรียญมานะครับ เก้าแสน เก้าแสนหก PHT นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ณ ปัจจุบันราคาเท่านี้ แต่ถ้าราคามัน มันแพงกว่านี้ครับ มัน มัน มันจะได้น้อยๆนะครับ คนที่ซื้อเยอะๆไว้นี่ คนที่ขุด คนที่ซื้อเยอะๆไว้นี่ โอ้รวยเลย กำไรกี่เท่าอ่ะ ส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรมาก ท่านผู้ชมก็เข้ามาดูได้ เข้ามาสมัครแล้วก็เข้ามาดูรายละเอียดได้ครับ มีอะไรให้เล่นเยอะอยู่เหมือนกันแหละ Withdraw ก็จะมี ว่า minimum minimum ต้องสองหมื่น PHT นะ ถ้าคุณจะถอนออกอ่ะ ต้องตรงนี้ enter PHT address ก็คือ account กระเป๋าตังค์ของเราอ่ะ Clever ตัวเนี้ย wallet ตัวเนี้ยมันเป็นกระเป๋าบัญชีครับ กระเป๋ากระเป๋า address ของเราอ่ะ ใน Bitkub อ่ะมันไม่มีกระดานซื้อขายสกุลเงินตัวนี้ครับ มันก็มีเว็บอื่นอ่ะที่เขาที่เขาแบบซื้อขายกันก็เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าไอ้ตัวนี้ครับ เราก็ต้องไปสมัครไอ้ตัวนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ หลักๆ เห็นไหม มาดูทศนิยมครับสองตำแหน่งครับ ค่อนข้างที่จะขุดได้เร็วนะครับ ขนาด หนึ่งเอ็กซ์ นะ ก็ยังได้เยอะอยู่ มันก็จะเร็วกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม คลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผมก็ฝากลิงก์สมัครแล้วก็โค้ด referral นะครับผม ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับแค่นี้ไปนะครับผม บ๊ายบายครับ